สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Stock Signal นะครับ
อืม
วันนี้เนี่ยก็กลับมาพบกับผมและพี่เอกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็พี่เอกครับโอ้โหอันนี้เนี่ยต้องเรียกว่าวันนี้เนี่ยมีหลายประเด็นนะครับผมที่เราจะมาไล่เรียงกับท่านผู้ชมนะครับผมทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเรามาเริ่มในช่วงของต่างประเทศก่อนดีไหมครับพี่
ครับ ใช่ ครับ อืม ได้ได้โอเคอ่ะต่างประเทศไง
โอเคครับผม <clears throat> โอเคครับผมในต่างประเทศเนี่ย
อ่า
ในช่วงที่ผ่านมาเรียกว่าครับเอาเป็นคืนที่ผ่านมาแล้วกันนะครับผมช่วงตลาดต่างประเทศเนี่ยเอาทางสหรัฐแล้วกันนะครับผมก็เรียกว่าปิดไปค่อนข้างจะ
อืม
mix กันนิดหนึ่งนะครับผมตัวดาวโจนส์เนี่ยอาจจะเรียกว่าติดลบลงมาในขณะที่ตัว
อืม ครับ
NASDAQ แล้วก็ S&P 500เนี่ยขึ้นนิดหน่อย
อืม เอางี้เดี๋ยวพี่ถามแล้วกันนะเพราะภูมิเตรียมข้อมูลในต่างประเทศมานะครับเพราะตอนนี้นะครับสัปดาห์นี้เป็นช่วงไปปลายเดือนแล้วนะเดือนกรกฎาคมแล้วครับแต่ว่าช่วงท้ายนะครับมันก็จะมีตัวเลขเศรษฐกิจ
อาได้เลยครับพี่ ครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับ
นะที่จะประกาศออกมานะครับแต่ว่ามันก็จะมีเยอะแยะมากมายเลย
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวนี้น้องภูมิจะคัดมานะครับเป็นตัวเลขที่ต้องจับตา
อาใช่ครับ ใช่ครับผม
นะครับเศรษฐกิจที่เอ๊ะมันมีตัวเลขอะไรบ้างที่น่าจับตาแล้วผมคิดว่าควรจะส่งผลนะต่อในส่วนตัวภาพการลงทุน และเชื่อมโยงส่วนตัวตลาดหุ้นไทยด้วย
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวให้น้องภูมิลองสรุปมาหน่อยครับว่าในช่วงสัปดาห์นี้ปลายเดือนนี้นะครับมีตัวเลขอะไรนะที่น่าจับตาบ้าง
ครับผม
ครับ
ขอเป็นตัวเลือกของใหญ่สุดก่อนเลยแล้วกันนะพี่เอกก็คือตัวเลขของ
อ่าได้เลย
GDP นะครับผมในไตรมาส2แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่
ครับ
GDP ที่ออกมาเป็น finalize มันเป็นเหมือนกับ
อืม
GDP ที่ประกาศล่วงหน้าหรือ advance เป็น estimate ออกมาก่อนนะครับของทั้ง1ก็คือยุโรปนะครับผมที่จะมาก่อนเลยแล้วก็2ก็คือของสหรัฐนะครับผม
ครับ อ๋อ ที่ไหนครับอืม
จะประกาศในช่วงประมาณสักช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับผม
ครับ
ก็เดี๋ยวมาจับตาดูครับว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าคร่าวๆเนี่ย
เป็นไงบ้างอืม
คร่าวๆนะครับผมตอนนี้เนี่ยตลาดครับผมมองว่าน่าจะเห็นการฟื้นตัวเพราะถ้าเกิดจำกันได้นะครับผมในไตรมาสแรกเนี่ย
ทั้งอเมริกาแล้วก็ยุโรปเลยเหรอ
อเมริกาครับพี่เอกต้องพูดถึงอเมริกาใช่ครับ
อเมริกาก่อนนะเอาอเมริกาก่อนโอเคอเมริกาก่อนครับ
อเมริกาเนี่ยตลาดคาดว่าจะเห็นการฟื้นตัวที่ค่อนข้างดีเพราะว่าในไตรมาส1เนี่ยถ้าจำกันได้คือมันมีเรื่องของการเร่งนำเข้าใช่ไหมครับพี่
อืม
Front Load Demand
ครับ อืม
มันเลยทำให้ตัว GDP เนี่ยมันติดลบไปนิดหนึ่งเพราะว่าในเรื่องของตัว
อืม
Import เนี่ยมันก็เป็นเหมือนเป็นตัวกดดัน GDP นะครับผมซึ่งไตรมาสนี้เนี่ยน่าจะเห็นการฟื้นตัวขึ้นมาเพราะว่าผลกระทบจากตัว
ครับ
Front Load Demand เนี่ยมันเริ่ม fade ๆไปนะครับผมอันนี้เป็นตัวเลือกตัวเลขแรกนะครับผมที่เรียกว่าใหญ่สุดเลยที่อาจจะต้องติดตามนะครับผม
อืม อืม ครับ
แล้วก็ต่อไปครับพี่เอกก็มีอีกเรื่องหนึ่งเลยที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือตัวเรื่องของการประชุม
อืม
FOMC นะครับผมหรือคือพูดง่ายๆคือทิศทางดอกเบี้ยของเฟดนะครับผมที่จะมีการประชุมในช่วงสุดสิ้นเดือนนี้เลย 31ใช่ครับผม
อืม 31 กรกฎาคมนะครับไม่น่าพลิกโผมั้งนะตลาดมองคาดคงแหละแต่ว่า
ก็ อาใช่ครับผม
คุณคิดว่าเนี้ยเราควรต้องจับตาอะไรบ้าง
ครับผม
นะครับถ้อยแถลงเฟดไหมหรือว่ามุมมองอะไรที่แบบต้องจับตาต่อไป
ใช่ครับผมมี 2อย่างเลยนะครับผมก็คืออันแรกเลยคือถ้อยแถลงเฟดแน่นอนครับอันนี้เนี่ยเข้าใจว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะติดตามกันมาอย่างเรื่อยๆแล้วก็เราเนี่ยอัปเดตทาง
อืม อืม ครับ นี่นะ
ท่านผู้ชมอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับผม
มองไปหน้าท่านประธานเฟด
ใช่ครับผมถูกต้องครับผม
นะครับ จะมีอะไรนะ
มีถ้อยแถลงยังไงใช่ครับผม
ถ้อยแถลงอย่างไร นะเพราะตอนนี้ก็เรียกว่าเอ้ยเงินเฟ้อมันก็แบบถือว่าก็ไม่ได้ลงเยอะ
ใช่ครับ
นะครับตัวเลขเศรษฐกิจก็ดูก็มีทั้งบวกทั้งลบ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ทางคุณทรัมป์นะก็ต้องการให้ลดดอกเบี้ยด้วย
ครับ <chuckles>
โอ้มันมีหลายฝั่งนะมันมีหลายเขาเรียกว่าหลาย
ครับ ครับผม
factor ทีเดียว
ครับผม
นะครับต้องจับตาให้ภูมิทายใจหน่อยทายได้ไหมท่านประธานเฟดคุณเจอโรม
ครับ
พาวเวลรอบนี้
โอ้ น่าจะยากครับ
จะออกมาเป็น react ยังไงนะครับผม
ก็น่าจะเป็นคล้ายๆเรียกว่าทรงเดิมไหมครับพี่เอกที่อาจจะรอดูเกณฑ์ก่อนนะครับผม <chuckles>
อืม อ๋อทรงเดิมแปลว่า อ๋อโอเค รอตัวเลขออกมาแล้วค่อยมาประมวลผลกัน
Stand view ครับผม ใช่ ใช่ครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็ไปขมวดต่อเลยเป็นประเด็นที่2ครับพี่เอกที่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าประเด็นแรกคือถ้อยแถลงประเด็นที่2
โอเค ได้ ครับ อืม
ตัวเลขเศรษฐกิจนะครับผมหลังจากนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมในช่วงต้นเดือนนะครับพี่เอกเพราะว่าประชุมเนี่ยวันที่31ไปแล้วเดี๋ยวต้นเดือนจะมีตัวเลขที่น่าสนใจครับผมโดยเอาวันแรกก่อนเลยวันที่1เลยครับพี่เอกตัวเลขที่น่าสนใจมากๆเลยคือตัวเลขของการจ้างงานของสหรัฐนะครับผมก็คือ
อืม ครับ ครับ คือ อืม อ่า
Non-Farm Payroll
Non-Farm Payroll ครับ
ใช่ครับผม Non-Farm Payroll
ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร
ถูกต้องครับผม
สำคัญยังไงครับภูมิบอกท่านผู้ชมหน่อยที่ตัวเลขนี้
โอ้โฮแน่นอนอันนี้มันเป็นเรื่องของการจ้างงานเพราะว่าแน่นอนครับเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยมากกว่าครึ่งนะครับผมราวๆสัก60%กว่าๆเนี่ยมาจากการบริโภคในประเทศนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับการบริโภคเนี่ยมันมาจากทั้งการความต้องการนะครับผมบวกกับกำลังการใช้จ่าย
อืม ครับ อืม ครับ
กำลังการใช้จ่ายมาจากไหนก็คือเงินจากการทำงานใช่ไหมครับพี่เอกเพราะฉะนั้นเนี่ยการจ้างงานแน่นอนสำคัญแต่ทีนี้ครับพี่เอก
อืม ครับ
เรามาดูดีกว่าว่าตอนเนี้ยนะครับผมประมาณการยังไง
อืม
นะครับผมตัวเลขในการประมาณการของตัว Non-Farm Payroll เนี่ยในรอบนี้ครับน่าจะเห็นนะครับผมตลาดเนี่ยทำว่า น่าจะเห็นการชะลอตัวลงต่อนะครับผมจากเดิมนะครับผมในเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ครับ
อยู่ที่ประมาณสัก 1.4 1.5 นะครับผมแสนราย
อืม
เดือนนี้เนี่ยตลาดมองว่าน่าจะเห็นลงมาแตะแถวๆประมาณสัก 1.1 แสนรายนะครับผม
ครับ
ก็ถ้าเกิดมันออกมาดีกว่าคาดครับพี่เอกโอ้โฮเรียกว่าเซอร์ไพรส์เนี่ยจะส่งผลบวกผลลบยังไงต่อบ้านเราบ้างไหมครับพี่เอกอันนี้ขอกลับมาถามบ้างแล้ว
อืม อืม เออนี่น่าสนใจ
ครับผม
นะครับเพราะตอนนี้นะครับมันก็มีตัวเลขเศรษฐกิจนะที่น้องภูมิบอกไปนี่รออยู่
ครับ
นะครับแล้วก็พี่คิดว่าประธานเฟดก็คงจะดูตัวเลขนี้ด้วย
ครับผม
นะครับแล้วคงจะเป็นการเชื่อมโยงในส่วนตัวเรื่องดอกเบี้ย
ครับ
นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าในฝั่งอเมริกาหรือแม้ทั้งฝั่งยุโรปเองเนี่ยนะครับการที่จะมีลักษณะการปรับลดดอกเบี้ยตอนนี้
ครับ
นะครับคิดว่าคงจะเหนื่อยนะแล้วก็สาหัสด้วยนะยกตัวอย่างเช่นฝั่งยุโรปเองเนี่ยเขามีการลดดอกเบี้ยมา4-5
ครับ
ครั้งนะภูมิช่วงก่อนหน้านะแต่พอมาช่วงครึ่งหลังเนี่ยเหมือนตลาดประเมินว่าโหการลดต่อเนี่ยอาจจะเริ่มยากแล้ว
ครับ ครับผม
นะเพราะตัวเลขเงินเฟ้อมันอาจจะถึงเป้าเขาแล้วใช่ไหมที่ 2%
แต่ชะลอความร้อนแรงในการลดลงมา
ใช่ครับก็อาจจะทำให้ในส่วนของครึ่งหลังปีนี้ในฝั่งยุโรปเองนะครับก็มองว่าอาจจะลดดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างยากแล้วคราวนี้ฝั่งอเมริกาเมื่อกี้ที่ผมบอกไปว่าเดี๋ยวจะรอดูนะครับถ้อยแถลงจากประธานเฟด
ครับ
ใช่ไหมครับว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ยนะครับนโยบายในส่วนตัวการลดดอกเบี้ยนะครับจะออกมาเป็นแบบไหน
ครับ
นะครับแต่โดยรวมเนี่ยตอนนี้เราคาดการณ์เท่าไหร่ครับภูมิประมาณกี่ครั้ง
อีก2ครั้งเหมือนเดิมนะครับผมจาก
อีก 2ครั้ง
4.5% ณ ปัจจุบันเนี่ยลงไปเหลือสิ้นปีประมาณสัก
อา
4.0 ครับผม
ใช่ครับแต่ก็มีบางค่าย นะครับบางมุมเหมือนกันภูมิ
ครับ
บอกว่าอาจจะลดเพียงแค่1ครั้งใช่ไหมถ้าตัวเลขเงินเฟ้อมันยังถือว่ายังสูงอยู่อะไรเงี้ยนะ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวก็ต้องติดตามดูก็เนี้ยผมกำลังมาเชื่อมโยงครับว่าถ้าฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปเนี่ยนะในส่วนตัวภาพของตัวเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยที่มันเป็นการอาจจะลดลงได้ยากแล้ว
ครับ
แต่ฝั่งในบ้านเราเอเชียผมครับสังเกตไหม
ครับผม
ว่าในฝั่งบ้านนะครับในส่วนการเรื่องมุมเรื่องการลดดอกเบี้ยเนี่ยโอ้โหตอนนี้ถือว่าหลายประเทศ
ครับ
นะครับเป็นซีรีส์การลดดอกเบี้ยได้ค่อนข้างจะง่ายกว่าแล้วกัน
ต่อเนื่องครับผม
ต่อเนื่องใช่ครับแล้วก็รวมไปถึงบ้านเราด้วยนะก็หลังจากเรามีการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่ามีผู้ว่าคนใหม่เข้ามานะครับคาดการณ์ว่าหลังจากที่เขามีการได้รับการดำรงตำแหน่งวันที่1ตุลาคมเนี้ย
ครับ ครับ
นะครับตลาดก็คาดเหมือนกัน
อาครับผม
นะ ช่วงนั้นแหละ
ทันทีเลย
อาจจะมีโอกาสในการลดดอกเบี้ยนะคุณครับแต่ว่าของเรายังคาดการณ์ว่าที่ลดดอกเบี้ยของเราอย่างที่1ครั้งนะ
ครับ 1.5ครับผม อาครับผม
อยู่ที่ 1.5%
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนตัวเรื่อง flow แล้วกันมันอาจจะมีการเขาเรียกว่าไหลเข้าไหลออก
ครับ
นะแต่ว่าถ้าฝั่งไหนที่มีโอกาสการลดดอกเบี้ยนะครับมีแนวโน้มการลดดอกเบี้ยคิดว่า flow อาจจะมีการเคลื่อนย้ายแล้วก็มีการไหลมาซึ่งตอนนี้ก็เห็นได้ว่าในส่วนตัวฝั่งเอเชียเองนะครับหรือบ้านเราเองเนี่ย
ครับ
flow ต่างชาติก็
ครับ
รอบนี้ดุไหมภูมิ
อาโอ้โฮ Net Buy มาหลายวันมากเลยนะครับเนี่ย
มาดุเลยนะ มาดุเลยนะครับมาดุเลยเนี่ยครับเมื่อวันศุกร์เนี่ยอาจจะขายหน่อยนึงนะแต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ซื้อดุดัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับเข้ามาแล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นไปวันนี้ก็ขอมาเป็น
อา
part ที่2แล้วกันคุณมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับผมอาผมประมาณนี้แล้วครับพี่
ได้ครับมาดูนะครับวันนี้นะครับ part ที่2ก็จะเป็นในส่วนตัวภาพของตัวตลาดหุ้นไทยแล้ว
ครับ
เหมือนจะไม่ค่อยอยากลงเลยคุณ <laughs> ไม่ค่อยอยากลงเมื่อช่วงเช้าเนี่ยนะต้องถือว่าตลาดหุ้นนะครับก็เดี๋ยวนะผมเช็คดูหน่อยว่าบวกอ่อนๆนะครับแต่ก็มีหุ้นเนี่ยสลับหน้าขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่เห็นคือ
ครับ อา ครับ
most active volume ที่มีปริมาณการซื้อขายเยอะแล้วก็บวกมาเยอะเนี่ยนะครับคุณสังเกตครับว่า10อันดับแรก
ครับ
กลุ่มไหนบ้าง
ครับผม
ให้คุณน้องภูมิดู10อันดับแรก
อามีทั้งโอ้โฮเยอะเลยครับพี่ทั้งพลังงานใช่ไหมครับอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมธนาคารแล้วก็ท่องเที่ยวเอา
ใช่ ครับ
ICT ด้วยครับผม
ใช่ครับแต่หุ้นที่บวก
อืม
นะครับตัวที่วันนี้นะครับเป็นตัวที่เรียกว่าค้ำแล้วกัน
ครับ อา
นะช่วยดันตลาดเนี่ยปรากฏว่าเป็นในส่วนตัวกลุ่มที่เป็นพวก commodity
ครับผม
นะครับคือพวกสินค้าโภคภัณฑ์นะครับอย่างเช่นปตท.ใช่ไหมวันนี้สผ.เนี่ยแรง
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้ผมจะมีมุมที่เรียกว่าอาจจะเป็นมุมที่เราจะมาเจาะลึกในมุมในส่วนตัวสผ.
ครับ
ว่าทำไมวันนี้ราคาหุ้นสผ.เนี่ยบวกไปถึง 4.7%
ครับ 5.5 บาทนะ
ใช่น้ำมันบวกขึ้นมาหน่อยๆนะแต่ในสผ.แรงเหลือเกิน
ครับ
นะเรื่องงบหรือเปล่านะหรือว่าจะมีไส้ในนะที่เข้ามาเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับมีแบงก์เทศนี้บวกขึ้นมา1เท่าไหร่ครับนิดหน่อย
อาช่วงนี้ประกาศงบ ครับ 1 บาทนะครับผม 0.6%ครับผม
นิดหน่อย ใช่ครับมี K-Bank นะมี Gulf นะฮะ CPALL นะครับเนี่ย GC เนี่ย 4% นะครับ Top เนี่ย 38% เมื่อวันศุกร์เนี่ย
ครับ
ที่เราเชิญเนี่ยพี่กบเข้ามานะก็คุยเรื่อง
ครับผม
Top แล้วก็เชียร์ไปด้วยแล้วถือว่ารอบนี้มาเด่นใช่ครับ IVL บูมครับเกือบ
โอ้โฮถูกทางเลยครับ
3%
ครับ
วันนี้ก็เลยวันนี้มาขอเจาะในส่วนตัวพวก commodity นะครับทำไมวันนี้นะราคาหุ้นขึ้นแรงจังนะครับคุณครับมาดูกันหน่อยราคาน้ำมัน
ครับ ครับผม
นะทุกคนบอกว่าเอ๊ะ commodity มาเนี่ยนะครับต้องไปดูหน่อย
ครับ
นะพวกตัวราคาน้ำมันนะครับค่าการกลั่นหรือแม้กระทั่งเป็นไงว่าแต่ว่าเอาหน้าจอผมเนี่ยจะเป็นราคาน้ำมันดิบเบรนท์คุณครับ
ครับ
ขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยนะบวกขึ้นมา ประมาณสัก 2-3 เหรียญ
ครับผม
นะครับอยู่ที่ประมาณสัก69เหรียญ น้ำมันเนี่ยถือว่าวันนี้ขยับขึ้นมานะครับทุกคนบอกว่าเอ๊ะน้ำมันตอนนี้เริ่มมาดูเรื่องฝั่งตัว demand supply แล้วนะครับหลังจากที่ฝั่งยุโรปเองเนี่ยเขามีการเรียกว่า ได้ดีลแล้วกันนะแต่ตอนนี้ก็ยังบอกว่ามันก็ยังไม่ได้
ครับ
final 100% นะ
ทุกประเทศนะครับ
ใช่ไหม <laughs> ใช่ครับแต่ก็เริ่มมีอะไรครับได้ดีลจากอเมริกานะจากเดิมที่อเมริกาเขาขู่ไว้คุณทรัมป์ขู่ไว้
<chuckles> ครับผม
30% เนี่ย ตอนนี้ก็อาจจะเป็นเท่าไหร่นะ 15%
15ครับผม
นะครับทำให้ส่วนตัวฝั่งอาจจะมีการ demand ในฝั่งตัวน้ำมันนะครับหรือมีการบริโภค consume น้ำมันมากขึ้น
ครับ
และอีกเรื่องนึงครับที่น่าจับตาคือในฝั่งจีนเองนะครับเขาจะมีการเขาเรียกว่าฮะมีการตัวลดตัวเขาเรียกว่าตัว over supply
ครับ
นะที่เศรษฐกิจจีนเนี่ยเขาบอกโอ้โหตอนนี้นะครับมีการผลิตหัวออกมาเยอะมากมายเลย
ครับ
นะครับฝั่งจีนเนี่ยบอกว่าโอ้โหผลิตออกมาเยอะอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ต้องลดไซส์หน่อยละนะก็มีมาตรการออกมามันทำให้ส่วนตัว
ครับผม
supply นะครับในเรื่องตัวพวกปิโตรเคมีอะไรต่างๆเนี่ยมันน่าจะลดลงไปอันนี้ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้หุ้นในฝั่งที่เป็นพวก commodity นะครับวันนี้เนี่ย ตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างโดดเด่น
ครับ
ภูมิมีอะไรเสริมไหมครับเรื่องนี้ครับในเรื่อง commodity
โอ้โฮนี่ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องเมื่อกี้พี่เอกแตะไปเรื่องของตัว Over Supply ของตัวประเทศจีนใช่ไหมครับพี่เอก
ครับ
โอ้อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่หยั่งรากลึกมากๆเลยนะครับผมในตัวของประเทศจีนและเศรษฐกิจของเขาเองเนี่ย
อืม ครับ
กดดันเข้ามาร่วมเนี่ยโอ้โฮร่วมจะเรียกว่าเกือบทศวรรษแล้วนะครับผมเป็น
อืม
หลักสิบๆปีเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดรายละเอียดเชิงลึกครับพี่เอกโอ้โฮอย่าลืมสามารถไปอ่านได้ paper ของรายงาน Wealth Insight ที่ออกไปเมื่อประมาณสักสัปดาห์ก่อนนะครับผมก็สามารถติดตามอ่านได้เขียนเกี่ยวเรื่องประเด็นนี้แล้วก็โปลิตบูโรนะครับผมที่จะมีการ
ครับ ใช่
ประกาศออกมาในช่วงประมาณสักปลายเดือนนี้แหละ
ทันไหมทันไหมปลายเดือนนี้เหลือ 3 วันแล้ว2-3 วันเนี่ย่
ครับผม <chuckles> โอ้นาจะทันครับพี่เอกเพราะว่าโดยปกติเนี่ยโปลิตบูโรครับพี่เอกเขามีการประชุมทุกสิ้นเดือนอยู่แล้ว
ทันไหมอา ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยจะมีอยู่4รอบที่อย่างผมบอกไปก็คือเดือน
อืม
4นะครับผมเดือน7นะครับผมแล้วก็เดือน
อืม
December นะครับผมเดือน
อาโอเค
ธันวาคมนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นรอบของการประชุมที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจโดยเฉพาะเลยนะครับผม
อืม อันนี้ก็ขอเป็นเพิ่มเป็นข้อที่3แล้วกัน
ครับผม
นะในเรื่องการประชุมโปลิตบูโรนะครับหรือว่าทางพรรคคอมมิวนิสต์ของทางจีนเขา
ครับ ครับ
นะครับอาจจะมีมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับออกมาก็ต้องภูมิบอกว่าทีมทาง quant เนี่ยนะครับทาง Econ เนี่ยมีเขียนไปแล้วนะลองไปติดตามได้นะครับในสัปดาห์ที่แล้วนะมี3
ครับผมเดี๋ยวเรียบร้อยครับ
point
ครับผม
นะที่ทำให้ส่วนตัวพวกตัว commodity เนี่ยมีการปรับขึ้นวันนี้ก็เลยมาขอมาเน้นตัวหนึ่งแล้วกันนะคือสผ.เพราะเมื่อเช้าเนี่ยนะครับจำได้ว่า
ครับผม โอ้ร้อนแรงมากครับผม
เรามีการออก paper นะกำไรตัวสผ.ออกมานะครับถือว่ากำไรไตรมาส
ครับ
2เนี่ย เป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์
ครับอาแต่
นะครับแต่ว่า
มาแรงมากเลย
ใช่ครับแต่สิ่งที่ทางพี่พึ่งเขาเขียนออกมานะครับคือเขามีการไปหาแหล่งอะไรนะแหล่งพลังงานแหละนะครับก็มีการไปหาแหล่งใหม่ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นแหล่งเรียกว่าอะไร
ครับ ครับ
MTJDA นะครับ อันนี้เป็นแหล่งผลิตก๊าซธรรมชาตินะครับคือเขาไปหาแหล่งอะไรพวกตัวพวกก๊าซธรรมชาติแหล่งน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นการเพิ่มไซส์เพิ่ม
ครับ
capacity เข้ามาที่บอกว่าไอ้ตัวนี้นะครับมันทำให้ในแง่ของตัวกำไรนะของตัวสผเนี่ยมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับ
ครับ
เพราะว่าขุดได้แล้วนะก็สามารถจะนำไป
เหลือแค่ commercialize
ขายได้อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ตัวสผเนี่ยครับคิดว่าอันแรกนะที่มีการปรับขึ้นก็เลยมองว่าเอ๊ะการขุดค้นส่วนตัวแหล่งในตัวพวกก๊าซธรรมชาติอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นตัวเพิ่มเติมในส่วนตัวกำไรขึ้นมา
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งพอดีเหลือบเห็นอันหนึ่งครับคุณครับที่พี่พึ่งเขาเขียนมาว่าสผนะครับ
ครับ
อันนี้ จะมีการประกาศจาก interim dividend
ครับ
เหลือปันผลระหว่างกาล นะครับพี่พึ่งบอกว่านะครับตัว yield เนี่ยนะครับ อันนี้ครึ่งปีนะ
ครับ
ทั้งปีเนี่ยมันสัก 7% แต่ครึ่งปีนี้จ่ายมันครึ่งหนึ่งแล้วกัน 3.5%
ครับผม
สูงไหมครับบูม
ถือว่าสูงนะครับผม
สูงนะ
พอๆแบงก์เลย
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ XD เนี่ยจะประกาศวันที่ 8 สิงหาคม ได้ไหมก็แปลว่าถ้าซื้อช่วงนี้ก่อนขึ้นมา
ครับผม
XD วันที่ 8 สิงหาคมเนี่ย
ประมาณสัก9วัน
ใช่ครับ
10วันเท่านั้นเอง
ถ้าไม่นับเสาร์อาทิตย์ด้วยนะ อันนี้ไม่ถึงแล้วนะ
อาๆใช่ครับผมไม่ถึงแล้วด้วย
ก็จะได้ปันผลเนี่ยยิวมาสัก 3% กว่า โอ้โห
ครับ
อันนี้ถือว่าอันนี้ก็เลยคิดว่าสผเนี่ยอาจจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่มันก็เรียกว่าซ่อนอยู่เหมือนกัน
ครับ
ในเรื่องตัวงบนะครับ คือการจ่าย interim dividend
ครับ
หรือปันผลระหว่างกาลที่ค่อนข้างใช้ได้
โอเคได้ครับพี่เอกถ้างั้นเดี๋ยวผมขอถามพี่เอกต่อดีกว่าว่าที่วันนี้เนี่ยราคาหุ้นนะครับผมปรับตัวขึ้นมา5ประมาณ5.50
ใช่ครับ ได้ครับมา
บาทนะครับผมหรือราวๆสักประมาณ กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้โฮณจังหวะเนี้ยถ้าท่านผู้ชมยังไม่มีของเนี่ยแต่ว่าอยากได้ปันผลเนี่ย
ครับ
ยังตามต่อได้ไหมครับ
ถ้าไม่มีของเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นมุมผมนะครับ แบ่งเป็น2ไม้
ครับผม
นะไม้แรกอาจจะซื้อตรงแถวนี้นะครับ ราคาเฉลี่ยวันนี้มาสัก120 บาท
ครับ
นะเผื่อจะพัดผูสมมติว่าพรุ่งนี้ย่อลงมาเนี่ย เพราะวันนี้เกิดแรงไง อาจจะมีการลงมาปิดแก็บเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะเป็นการซื้อเพิ่ม
อืม
ถ้ามีการย่อลงมา
ครับ
แต่ถ้าเกิดถูกทางเนี่ยก็คือซื้อวันนี้ ถ้าถูกทางคือมันขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
เราก็เหลืออีกไม้หนึ่งก็ไปซื้อข้างบนก็ได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามมีของแล้วไง
ครับ
นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามที่บอกไปครับว่าถ้าจะเล่นสผนะครับ ตอนนี้นะครับ บอกไปว่าเอ้ยมีเรื่อง interim เนี่ยวันที่ 8 สิงหาคมเนี่ยหุ้นอาจจะมีลักษณะการเก็งกำไร
ครับ ครับ
นะเล่นขึ้นไปนำไปก่อนนะที่มีการประกาศตัว
ครับ
interim วันที่ 8 สิงหาคม
ครับ
นะอันนี้ก็เป็นในส่วนตัวสผที่คิดว่ามีเรื่องนี้เข้ามา
ครับผม
แต่อีกตัวนึงครับภูมิเดลต้าแล้วกันนะเดลต้า
เมื่อเช้าประกาศงบงาน
ประกาศงบนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับผม ครับ
นะแต่หุ้นก็เหมือนจะ
ไม่ค่อยลง <chuckles> ครับ
ไม่ค่อยลง กดไม่ค่อยลง
ครับผม
นะเคยเชิญพี่แบงค์เนี่ยคุณณพลออกรายการแล้วเอ้ยตัวเดลต้าทำไมรอบนี้ทุกคนมอง valuation แพงกำไรอาจจะแบบไม่ได้โตมาก
ครับ
แต่ราคาหุ้นกดไม่ลงเพราะว่า choice นะในเรื่องหุ้นที่เป็นหุ้น tech หุ้นอิเล็กทรอนิกส์ในบ้านเราเนี่ยนะครับเป็นหุ้นที่ก็เรียกว่าเป็นหุ้น growth เด่นๆเนี่ยตามภาพเศรษฐกิจโลกที่ว่าตอนนี้เขาพุ่งเป้าส่วนตัวหุ้น
อาครับผม
tech หุ้น AI หุ้น Data Center เนี่ยบ้านเรามีน้อย ช้อยน้อยแล้วคุณนะ
ครับผม ครับ
ครับก็เลยทำให้ใช่ครับไม่มีทางเลือกอะเดลต้าก็เลยเป็นหุ้นที่แบบค่อนข้างจะยืนได้ค่อนข้างดี
ยังไม่มีทางเลือก <chuckles> ครับ ครับ
เพียงแต่ว่านะครับถ้าสมมติว่าเดลต้ารอบนี้นะครับงบออกมาแล้วไตรมาส 3จำได้พี่แบงก์ก็บอกไปว่ากำไรก็แบบอาจจะยังโอเคแหละนะครับแต่คือไม่ได้เด่นมาก
ครับ
นะแต่ว่าตอนนี้ครับเงินเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่ามันมีการขายเดลต้าเนี่ยอาจจะมีการโยกออกมา
ครับ
นะครับสมมติขายเดลต้าปุ๊บเนี่ยจะมาเป็นหุ้นอะไร นะซึ่งตอนนี้ก็เลยขอทายเลยขอเก็งว่า อาจจะมาในส่วนตัวพวกที่เป็นพวกสาย commodity
อาครับผม
นะครับเมื่อกี้ยกอย่างตัวสผ.ไปแล้วนะตัวท็อปนะครับเมื่อวันศุกร์เนี่ยเชียร์กับพี่กบไปแล้วเนี่ยราคาขึ้นมาเรื่อยๆเลย
ครับ
นะครับนอกจากนั้นยังมีตัวพวก GC IVL นะครับวันนี้ก็ดูช้าเนี่ยนะครับจ่อจะ break high หมดเลยแต่ว่าหน้าหุ้นแบบนี้ผมคิดว่าจะเป็นหุ้นที่อยู่ในฝั่งที่เป็นสาย commodity นะสาย global play ซึ่งผมก็คิดว่าในสัปดาห์นี้นะครับจับตาแล้วกัน
ครับ
นะครับหุ้นในกลุ่มนี้นะค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับแล้วเดี๋ยวแถมท้ายครับภูมิครับอ่ะ
ครับผม
บอกไป commodity เยอะเลยนะครับภูมิถามพี่หน่อยครับว่าแล้วฝั่ง domestic เนี่ย เอาด้วยไหมคุณถามหน่อยครับ
โอเคครับพี่โอ้งั้นถามไปเลยแล้วกันว่า <chuckles> จะเอาไหมครับพี่ Domestic เนี่ยหรือว่าเน้น Commodity อย่างเดียวเลยเป็น
<laughs> ฝั่ง เอาว่า ตัว commodity เนี่ยมองเป็นพระเอก
อาแต่ว่า Domestic พระรอง
นะพระเอก ครับถ้าเป็นพระเอกที่รองลงมาหน่อยเนี่ยใช่ครับแต่วันนี้ต้องบอกว่าหุ้นที่แบบเป็นตัวที่ค่อนข้างเด่นแล้วกัน
ครับผม ครับ
นะครับในสายที่เป็นตัว domestic นะก็จะเป็นเรื่องตัวเรื่องอะไรนะฮะเรื่องข้อพิพาทใช่ไหมระหว่างของเราของไทยแล้วก็กัมพูชา
ครับ กัมพูชาครับผม
นะตอนนี้ก็มีข่าวเข้ามาว่าก็อาจจะมีลงนามข้อตกลงการหยุดยิงนะแต่ข่าวก็มีเรื่อยว่าก็ยังมีการยิงกันอยู่
ครับผม อา
นะครับประปรายนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าก็คงจะคิดว่าสถานการณ์นะครับมุมมองผมนะครับคิดว่ามันคงจะเริ่มเบาลงไปแล้วนะครับผมไม่ลบหนักเหมือนช่วงก่อนหน้าแล้วนะครับแต่ทำให้ในส่วนตัวหุ้นที่มันเชื่อมโยงแล้วกันในสัปดาห์ที่แล้วเราบอกว่าหุ้นที่มีการทำธุรกิจในทางกัมพูชาเนี่ยมีหุ้นอะไรบ้างเนี่ยวันนี้ก็ถือว่ามีการฟื้นตัวนะมีการ
ครับผม
rebound นะบางตัวก็ลงแรงเมื่อสัปดาห์ก่อนตกใจนะวันนี้พอมีข่าวสถานการณ์ให้มันเริ่มเบาลงเนี่ยก็เปิดกระโดดยกตัวอย่างเช่นตัวสามารถเอเวชั่นนะครับมีหุ้นอะไรบ้างครับคาราบาวใช่ไหม
ครับ ครับเอวีครับผม
คาราบาวนี่ก็เปิดขึ้นมาเปิดกระโดดขึ้นมามีโอสถสภาอันนี้ก็เป็นหน้าหุ้นที่ผมคิดว่ามันคงจะเป็นการ
ครับผม
เชื่อมโยงนะในส่วนตัวประเด็นเรื่องตัวข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชาที่ก็เริ่มสถานการณ์ก็อาจจะมีการหยุดยิงกันละ
ครับ
นะครับอ่ะคราวนี้นะครับในฝั่งที่เป็น commodity นะครับอีกกลุ่มหนึ่งแล้วกันนะที่เชียร์อยู่นะครับก็จะมีตัวกราฟนะครับวันนี้ไปได้สวยนะขอนะครับวันนี้ขึ้นมาแต่ก็ยังไม่ผ่านสักทีนะ50 บาทนะถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ตามนะครับในส่วนตัวมุมมองทางฝั่งทีม research อยู่ก็คิดว่ายังคงถือต่อ
ครับ
นะผมยังขอลุ้นนะตัวเลขให้เปลี่ยนเป็นจาก4นะเลข4 หน้าเนี่ยเลข5 ได้
ไปกันครับ <chuckles> โอเคได้ครับพี่
นะจากโอเคนี่ก็เป็นภาพรวมแล้วกันที่นำมาฝากครับ
ครับผมอาก่อนจะไปสู่ช่วงคำถามครับพี่ถามพี่เอกก่อนเลยวันนี้
ได้ครับ
มีของแถมให้ท่านผู้ชมไหมครับพี่
ของแถมวันนี้นะครับเมื่อกี้น่าจะหมดหน้าตักไปแล้ว <laughs> พูดไปหมดแล้ว
โอเค
นะครับ
ให้หมดเลยครับผม
หุ้นตัวไหนใช่ครับตัวไหนที่เป็นตัวเด่นอะไรเงี้ยนะครับ
อา โอเคได้ครับงั้นเดี๋ยวผมขอดูช่วงคำถามแป๊บหนึ่งนะครับผมพี่เอก
โอเคครับ
โอเคก่อนอื่นครับผมมีคุณสุภัตราครับคุณวีระบองคุณวิสิตแล้วก็คุณบอยสวัสดีเข้ามาครับพี่เอก
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมรายการแฟน
ครับ
รายการทุกท่านนะครับผม
ครับ
แต่ว่าเหมือนจะยังไม่มีคำถามยาโตเข้ามานะครับพี่เอก
อ๋อมีคำถามนะครับอ่ะ วันนี้ก็นะครับเพิ่มเติมแล้วกันเราดู ranking หน่อย นะครับวันนี้นะครับนะครับ
ครับ
ranking นะ หุ้นที่ดู เตะตาหน่อยนะครับวันนี้นะครับมีหุ้นอะไรบ้างนะเอาว่าสาย
ครับ
commodity เนี่ยนะครับคิดว่ารอบนี้เราไม่ตกรถ
ครับ
เพราะว่าทางฝั่ง research เราเชียร์ไปนะครับก็น่าจะเยอะละนะครับมาดูตัวหนึ่งแล้วกันนะขอมองเป็นตัว CPO แล้วกัน
ครับ
นะครับวันนี้เนี่ย ranking คืออันดับ9นะครับราคาหุ้นเนี่ยบวกมาสักสลึงหนึ่งนะยังต้วมเตี้ยมอยู่นะครับขอดู CPO หน่อย นะครับลุงครับดูครับราคาหุ้นเป็นไงบ้างเนี่ย นะมีอะไรว่ามีขึ้นสลับลงแล้วกัน
ครับผมสลับมานิดหนึ่งครับ
นะใช่ครับแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีการย่อลงมาหน่อยนะครับถามว่าย่อลงมาแล้วรอบนี้เนี่ย
ครับ
จะเป็นการย่อเพื่อขึ้นไหม นะหรือว่าจะเป็นการย่อแล้วย่อต่อนะลงต่อนะครับถ้ามุมผมก็คือว่ามุมชาร์ตก่อนนะครับ
ครับ
ดูเส้นนี้นะครับ เส้นนี้คือเส้นแนวรับแล้วกันนะครับคิดว่าเส้นทางนะครับเส้นทางของตัว CPO เนี่ย นะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการเดินทรงนี้ทรงนี้คือทรงอะไรครับภูมิ ทรงซิกแซกขึ้นนะ
Sideway ขึ้น ครับผม
ซิกแซกขึ้นนะครับมีการลงมาพักตัวอย่างเงี้ยถือว่าดีนะครับถ้าเป็นลักษณะการขึ้นไปแรงๆพุ่งไปอย่างเงี้ยโอ้โหอย่างเงี้ย
ครับ อาน่ากลัว <chuckles> ครับ
นะฮะเอาค่อยๆขึ้นดีกว่านะแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าตัวราคาหุ้น CPO เนี่ยลงมาพักนะครับก็คิดว่าการพักตัวในวันนี้นะครับที่ลงมาโซน46บาทโลเนี่ยนะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยราคากลับขึ้นไปยืนอยู่ที่ราคา46.75 บาทเนี่ยยังถือว่ายังอยู่ในโซนที่เป็นเขาเรียกว่าแนวรับ support นะครับก็ยังถือว่าถ้าไม่หลุดเส้นนี้นะในมุมในเชิงตัวชาร์ตผมยังถือว่ายังโอเค
ครับ
แต่เพราะฉะนั้น CPO ก็ขอเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วกันในกลุ่มที่เป็นพวกค้าปลีก
ครับ
นะครับพี่เนี่ยเขายังมองว่าตัวนี้ยังเป็นตัวหุ้น top pick
ครับ
นะครับในกลุ่มค้าปลีกที่คิดว่าตัวเลข กำไรไตรมาส 2เนี่ยยังถือว่ายังโอเคยังเติบโตอยู่
ครับ โอเคได้ครับพี่เอกแล้วก็อีกนิดหนึ่งครับพี่เอกเมื่อกี้ที่พี่เอกชี้ ranking ไปเนี่ย
ครับ
ตัวเกี่ยวกับ GC ที่ขึ้นมาในใช่ไหมพี่อันนี้เกี่ยวเป็นเหมือน Commodity และ China Play ใช่ไหมครับอันนี้ผมขอเสริมนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมเพราะว่าในช่วง
ranking มาดูครับ
สัปดาห์นี้นะครับผมก็จะมีตัวเลขทางฝั่งประเทศจีนเนี่ยประกาศมาเช่นกันนะครับ
ครับ
ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับผมเกี่ยวกับตัวเรื่อง China Play ก็คือเรื่องของตัว PMI นะครับผมภาคของการผลิตนะครับผมโดยเฉพาะในเรื่องของตัวทั้ง
อืม
Official หรือที่ NBS นะครับผมแล้วก็ตัว Caixin ด้วยก็คือพูดง่ายๆคือประกาศทั้งคู่แหละทั้ง
วันไหนเอ่ย
ประมาณช่วงปลายเดือนวันที่31นะครับผมสำหรับ
31 เลยนะเดี๋ยวเราจับตาดู
ตัว NBS หรือคือ Official นะครับผมคือการผลิตภาคอุตสาหกรรมของบริษัทระดับใหญ่นะครับผมของประเทศจีนแล้วก็ถ้าเกิดเป็นบริษัทระดับกลางเล็กด้วยนะครับผมพี่เอกก็คือตัว
ครับ อืม ครับ อืม
Caixin เนี่ยก็จะเป็นวันที่1ก็คือเรียกว่าประกาศมาต่อๆกันเลยนะครับผมแต่ว่าทีนี้เนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นตัวเลขที่ต้องติดตามนะครับผมแต่ว่าติดตามเนี่ยโอ้โฮตลาด
อืม ครับ
forecast ยังไงนะพี่เอก
อืมเป็นไงบ้าง
ก็ต้องขอบอกก่อนเลยครับผมว่าตัวเรื่องของ ภาคการผลิตโดยรวมนะครับผมตัว NBS เนี่ยก็น่าจะเห็นนะครับผมการยังคงทรงตัวอยู่นะครับผมตัวหกตัวนะครับแต่ในขณะที่ถ้าเกิดเราดูภาพรวมของทั้งบริษัทระดับกลางเล็กนะครับผมประกอบเข้าไปด้วยนะครับผมอันเนี้ยตลาดก็มองว่าน่าจะเห็นการฟื้นตัวขึ้นมานะครับผมไม่ใช่ฟื้นตัวสิต้องเรียกว่าขยายตัวเพิ่มขึ้นนะครับผม
ครับ อืม อืม อืม
อีกนะครับผมจากเดือนที่ผ่านมาครับ
อืม ครับโอเคน้องภูมิเพิ่มเติมมาเรื่องประเด็นเรื่องจีนนะครับก็คือตัวเลข
ใช่ครับ
PMI
ใช่ครับ
นะครับภาคการผลิตนะครับอันนี้น่าจับตานะครับพอภูมิเพิ่มมาปุ๊บเนี่ยพี่นึกต่อนะว่าเอ๊ะทำไมตลาดถึงรอบนี้นะครับมาฝั่งที่เป็น
ครับ อา สกอร์มาเลยครับผม
commodity ถึงเด่น
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าตัวเลข PMI ภาคการผลิตจีนเนี่ยมันเติบโตนะครับก็แสดงว่าในฝั่งจีนเนาะเศรษฐกิจเขาก็มีการฟื้นตัวดังนั้นหุ้นที่มันลิงก์เชื่อมโยงกับจีนเนี่ยก็จะเป็นพวกฝั่งที่เป็นพวก commodity นะ
ครับ
พวกปิโตรเคมีปูนใหญ่ นะครับอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่มันเชื่อมโยงแล้วก็ทำให้ราคาหุ้นในกลุ่มนี้นะครับเล่นนำเลยเล่นนำเลย
ครับ ครับ
ก็เลยเอามาส่วนตัวตลาดหุ้นจีน
ครับผม
นะครับไปเรื่อยๆนะผมนะค่อนข้างซิกแซกขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับฝั่งทีม
ครับ
econ ทีม quant เนี่ยมองภาพตลาดหุ้นจีนนะครับครึ่งปีหลังเนี่ยมองเป็นไงบ้าง
ครับโอเคก่อนอื่นเลยครับพี่เราต้องขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งที่เมื่อกี้เนี่ยพูดถึงตัว Politburo ใช่ไหมครับพี่เอก
ครับ
ของจีนเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วครับผมพอมีเรียกว่ามาตรการนะครับผม
อืม
ที่ออกมากระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผมโอ้โฮโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังปีนี้เนี่ยที่น่าจะเริ่มเห็นภาพแล้วครับเพราะว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเขามีเรียกว่า Front Load Demand
ครับ
ผมเข้ามาหนุนให้ตัวเศรษฐกิจของเขาเนี่ยเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับผมเรียกว่าเกินกว่าที่คาดเลยนะครับผมแต่ว่าด้วย
อืม
เป้าหมายทั้งปีแล้วกันที่อีกประมาณสัก5%เนี่ยช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะครับผมเรียกว่าอีก2ไตรมาสเนี่ยอาจจะต้อง พึ่งยานิดหนึ่งนะครับผมพี่เอก
อืม
ก็อาจจะต้องเห็นมาตรการนะครับผมสนับสนุนจากทาง Politburo เนี่ยออกมาช่วยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดออกมาเป็นยาแรงเนี่ยโอ้โฮก็แน่นอนครับอย่างรอบคล้ายๆรอบก่อนเนี่ยก็เห็นตลาดเขาเรียกว่าปรับตัวขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับผมถ้าเกิดจำกันได้ในช่วง Golden Week ของเขาช่วงปีก่อนนะครับผม
อืม จำได้ครับจำได้ตอนนั้นตัวเลขออกมาดีก็โอ้โหตลาดเล่นนะ
ครับผม ครับ
ฝั่งบ้านเราก็ China Play
ใช่ครับผม
นะครับจุดพลุนะหลายตัวจุดพลุขึ้นมาเลยนะครับมาลุ้นกัน
ครับผม ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมว่าจะเห็นยาแรงหรือเปล่านะครับผมออกมาแต่ว่าแน่นอนครับ
ครับ อืม
Politburo เนี่ยมันเป็นการประชุมที่ค่อนข้างเป็น confidential นะครับผมการอาจจะเห็นนะครับผมตัวเขาเรียกประกาศอย่างเป็นทางการแล้วกันนะครับผมอาจจะ lag มาหน่อยสักประมาณวันสองวันนะครับผมก็
ครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวติดตามทางStock Signal ได้นะครับผม
อืม
ของผมก็ประมาณนี้ครับพี่เอกเดี๋ยว
ครับโอเค
ถ้างั้นวันนี้เนี่ยครบถ้วน
ก็น่าจะครบนะ
โอเค
มาลุ้นกันต่อนะครับกับตลาดในช่วงบ่ายนี้นะ volume ช่วงเช้า 20,000 กว่า
ครับ
นะครับต่างชาติอาจจะมีเริ่มอาจจะมีขายบ้างนะเมื่อช่วงปลายสัปดาห์แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาซื้อเลยมาตลอดเลยเดี๋ยวอยู่ในช่วงอีกไม่กี่วันละนะครับจะปิดนะครับในเดือนกรกฎาคมแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะเห็นภาพรวมแล้ว นะว่า flow เป็นยังไงตลาดหุ้นนะครับปรับตัวได้ขนาดไหนแล้วเดือนนี้นะครับหุ้นไทย
ครับ
นะครับอ่ะดูหน่อยนะครับ ต้นเดือนเลยนะขอวัดเดือนเดียวนะวัดผลเดือนเดียวเนี่ยเดือนนี้เนี่ยขึ้นมาเนี่ย 9.7% 10%แล้ว
ครับผม
เทียบกับเพื่อนบ้านเดือนนี้เนี่ยเราเป็นยังไงนะครับอีก2วันเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะได้ข้อสรุปแต่คิดว่ารอบนี้เนี่ยผมคิดว่าเราไม่บวยแน่นอน
ครับ อาไม่น่ากดรถครับผม
นะผมนะ ใช่ครับเดี๋ยวจะแรงเท่าไหร่เนี่ยอันดับต้นๆหรือเปล่าหรือจะเป็นที่1เลยหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวอีก2วันที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับกันครับ
ครับ โอเคได้ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมกับพี่เอกขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับผมในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ